วาย ได้เวลา ทำอาหารแล้วจ้ะกูลเฮอกูลเฮอนะ <laughs> มามามาทำอาหารในวันที่อากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนจ้ะ ปีกแหว่งไปแล้วข้างหนึ่งจ้ะถ่ายไม่ทันลืมถ่าย ตัวนี้ก็หนักสามกิโลกว่าแล้วจ้ะล้างเรียบร้อยแล้ว ดูซิเมนูเราจะทำอะไรวันเนี้ย อันนี้เราจะทำชากัน จะทำชานมเย็น หรือว่าจะทำชานมร้อนก็ว่ากันไปเนาะจ้ะ คุณน่ะโอ้โห สีงามป่ะจ้ะ อันนี้ โอ้ มือนั้นว่าสิเฮ็ด หาบ่พ่อหาผงซาบ่พ่อพี่น้องโอ้ บัดนี้หาไปหามาอ้าว เราเสื่องไว้คนละที่นี่ว่าลืมข่าวพอแล้ว ใส่เยอะเกินมันก็จะขม มันจะขมจะขมจ้ะ ชาเย็นยกล้อเปล่า เดี๋ยวเดี๋ยวแม่มาขอยกขาหน่อยนึงแล้วยกล้ออ่ายกแล้วไม่มีใครเห็นบ่ <laughs> ไม่มีใครเห็นเลยยกล้อน่ะ ต้องใส่อะไรดีเนี่ย ห้อนห้อนมือได้จ้ะพี่น้องเอ้ย โอ้ยมันห่อนมือตัวนี้ จะทำยังไงดีเนาะ ให้เธอบอกรักฉันที จะทำยังไงดีเนาะ ถ้าจักสามสี่รอบ เหมือนร้านที่เขาขายเนาะจ้ะพี่น้องอืม เขาต้องยกอย่างนี้มันบอจ้ะพี่น้องเวลาชงชา ยกสูงไม่ได้หรอกเราไม่ได้ชงทีละแก้วสองแก้วเหมือนเขา เราชงทีละกระมังเลยเนาะจ้ะอันนี้น้ำที่สี่พอแล้ว เดี๋ยวมันเข้มข้นเกินเพราะว่าใส่ชาเยอะมาก ความหวาน ความมัน ความนัวก็เอาที่เราชอบชอบเด้อ ใส่เกียร์น้ำน้อยนึง ใส่นมไปสองป๋อง ไม่หมด คนก่อนถ้าเกิดว่ามันไม่หวาน หวานแต่ไม่มันเราก็ค่อยใส่นมข้นใหม่ ถ้ามันแล้วแต่ไม่หวานเราก็ต้องใส่น้ำตาลเพิ่มนะจ๊ะ จากสูตรที่เรียนมา <laughs> คุณหนาเว้ยเยิ้มๆเลยพี่น้อง นมข้นนะ อืม แล้วก็รอให้มันเย็นนะอยากกินร้อนก็ร้อน อยากกินเย็นก็ใส่น้ำแข็ง อืม อืมชาไทยสีสดมาก อ่ะ รอให้มันเย็นแล้วซิมแล้วก็รอให้มันเย็นแล้วก็มาทำอันนี้ต่อซับไก่ต่อจ้ะ ไก่ไม่ว่าจะกระดูกแข็งขนาดไหนเจอปังตอก็เอาไม่อยู่เลยจ้ะเห็นบ่ แต่ว่าหนังนี่เหนียวมากต้องใช้มีดเล็กแต่ว่ากระดูกใช้ปังตอจ้ะ สับๆไปเลย
Ja, vi kan bare
อันนี้ ก็ทำน้ำยาขนมจีนจ้าน้ำยาป่าใส่ปลานิลสองตัวเลยจ้า
gå ned. Mm.
Dårlig plass inni her.
โอ้ยชิพลัส
Nei, ta for ordner du.
ครับ อันนี้เราก็จะแกงใส่หน่อไม้ดองนะจ๊ะสี่ถุง อ่าที่แรกนะใส่หม้อเล็กพอดีหม้อมันเล็กเกินก็เลยมาเปลี่ยนเป็นหม้อใหญ่เลยเด้พี่น้องหม้อเล็กไม่พอนะแล้วเราก็ตัดตัดมันใหญ่เนาะมันชิ้นมันใหญ่ตัดหน่อไม้ดองจ้ะ ตัดไปเลยจ้าอ่า อันนี้พอหม้อเดือดแล้วเราก็ใส่ไก่กับ หน่อไม้ดองลงไปจ้ะพี่น้อง ใส่หน่อไม้ดองลงไป หม้อกำลังเดือดมันจะได้ไม่คาว พี่ออยทำบราวนี่ให้ให้น้องให้เอมม่าค่ะที่จริงแม่เอมม่าเป็นคนผสมออยเป็นคนค้น บ่แม่นจ้ะออยออยเฮ็ดเบิดเลยจ้ารออย่างลูกรอให้มันนั้นมันได้มันบ่ ส่วนทีนี้แม่เอมม่าก็จะใจปลาจ้ะ ใจปลาเขาเรียกอะไรออยภาษาไทยเนี่ยเอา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 ปลาออกจากเนี่ย ใจปลา
Ta fi Ta
ท่าอย่าง
bein
ทาแบน
ut av fisk.
กลางกลาง ใจปลาก็คือจะใจใส่น้ำข้าวปุ้นนะจ๊ะน้ำขนมจีนจ้า ทำไมมันแค้นจังเลยอะลูก
น้อยเมน้อยทำไมมาช้าลูกไปทำงานเหรอ
อาจจะ
เห็นว่าวันนี้หยุดนะทีแรก
หยุดหยุดแต่อาจจะแบบ
รับ
เออผัวก็ไม่อยู่ได้แหละเนาะ
เออ
เออเค้กสุกแล้วจ้ะอันนี้ออยเฮ็ด หน้าหน้าราดเค้กอยู่ หน้าครีม
น้องกินประเทศตัวเนี้ย มาม่าพามาตรงนี้
ไว้มันเห็นนะไม่กวาดนะคนช่วย อันนี้กำลังราดหน้าจ้ะ
รู้จักไหมป๊อปคอร์นเนี่ยน้องกิน
ไม่ใช่ราดหน้าไอ้เส้นก๋วยเตี๋ยวนะราดหน้าไอ้
ป๊อปคอร์นกินได้อยู่มั้ง
เค้กช็อกโกแลตที่แรกนึกว่าเป็นบราวนี่ ทำไปทำมาน้องอ้อยเอาแม่บราวนี่คือมันมันคือบถือกูไปอ่านมันเป็นช็อกโกแลต
อ๋อ
นะระเบิดพอดีเลยแม่ก็บ่มักบราวนี่สนดอกเป็นช็อกโกแลต
มันไม่เป็นหนึบๆใช่ไหม
เออมันบนนึบนึบ ต้ม ไข่มุก ทำชาแล้วก็ต้องมีไข่มุกจ้ะ ไข่มุกดำไข่มุกขาวก็มีแต่ว่าบ่มัก อันนี้ก็จะอบไก่ อันนี้เยื่อข้าวปุ้นนะรู้จักไหมเยื่อข้าวปุ้นอ่ะ เฮ้อข้าวปุ้นอ่ะ นี่ก็จะอบไก่โอ้ย ไก่อยากเสียบไม้เหมือนกันเนาะพี่น้องมันจะได้กลับง่ายๆอืมทำยังไงดีเสียบไม้ดี หรือเปล่าเนาะเนี่ย อันนี้มาแล้วจ้าคนไทยมากันแล้ว อืมเอ็มมาก็ได้รับของขวัญแล้วจ้าของขวัญ จากเอ่อมะลิน้อยจาก เอลินาเอลินาไม่มาแต่ว่า น้องเล็กฝากไอ้ไอ้แคทใส่ซองมาให้จ้ะคนไทยก็จัดการรับประทานก่อนเลยค่ะ อืม
แล้วก็ต้องเก็บนอกบ้านทำความสะอาดสวน
ใครเอาไปหมดกินกินกินให้หมดนะคะกินไม่หมดเดี๋ยวยางดีด
Yep.
มันไปนานเหรอ
อีปีอีโซนะ
ไปกี่วันวะไอ้กล้วยอ่ะ
สามอาทิตย์
ไปบ่โดนวัน
สามอาทิตย์เองก็เท่ากับกูนี่แหละกลับก่อนกูนิดหน่อย
Really?
มึงมีไก่เลี้ยงเหมือนมันไหม มึงมีสวนแล้ว
โอ้ ก็นี่แหละกูไม่อยากเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวเลี้ยงกาเลี้ยงไก่ไม่ใช่กูไม่รักสัตว์นะ กูชอบเดินทาง
มาดิ
กูจะเชื่อ
เปิดเปิดคลิปให้หน่อยเออเปิดคลิปให้หน่อยสิ
ใช่ไหมมาดาม อืม
กูจะเชื่อ
กู กูรักกาไก่หมูหมานะเว้ยแต่กูไม่อยากมีภาระ
โอ้ยทำไมปากแดงมาให้ให้ให้คุณป้าเข็มดูหน่อย
เอาไม่มีเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เหรอมาดามแถม
โอ้ โนแอลกอฮอล์รุ่นนี้น่ะเอาให้กินบ่ได้พี่น้องเอ้ย
Mama.
ลูกไหนบ้ากิน
บ่ขั้นไอ้น้อยดิอาจจะมีน้อยเอาไหมเดี๋ยวไว้ให้
อ้าว
มัน <laughs> ไม่เหมือนกันนะแคทเออ
มันเห็นกูขับรถมามัน
อีนั่นพี่น้องเอ้ย
มันเห็นกูขับรถมามันถามมันเห็นกูกินง่ายไง
ไม่ถึงไม่ขับก็แก้วเดียวทั้งทั้งคืนแต่อีนี่พี่น้องเอ้ย
Pokémon kan jeg ha den?
อันนั้นแหละค่ะยังไม่มีใครใช้
มึง
อืม
มีอันนี้แค่สองป๋องที่อันเนี่ยตัวเค็มไม่มี
เนี่ย หนูต้องใส่น้ำแข็งด้วยนะไม่งั้นมันอันฟอร์เซิร์
อืม ไม่เห็นละสตอดิสาวใต้
อืม
อืม
มันจริง
มะกะถินก็มีเม็ดกระถินไว้โรยตำมะฮุง
ไม่มีส้มตำเหรอวะ
มี เราจะตามให้น้ำหวานอยู่แต่แต่ถ้าแคทไม่ชอบใจก็ไปตามแล้วเรากำลังที่ตามแล้วล่ะ
ตามมาเลยวันนี้เหนื่อยใช่ไหม
เออเราตามแล้วแต่ว่ายังไม่ยั่ว
ใช้พลังเยอะ
รู้ไหมยั่วหน่อยคือเอาใส่หมดแล้วนะเหลือแต่ยั่วนะแม่แบบรอถ่ายผัวน่ะ
อืม โอ้ยจริงๆมาถ่ายผัว
<laughs> ผัวจะไปแล้วอ่ะ ใช่
วันนี้ผัวหล่อ
นึกว่า นึกว่าจะมาถ่ายเพื่อนเพื่อน
บอ
วันนี้แต่งตัวแปลกนะไม่ไม่ไม่ผิดปกติอะ นี่ผู้สาวก่อนเห็น
หาย
Hei, du.
หน้าแน่เลยกูว่า
น้อยซาดูเวลิฟินพิน
Hva sa du?
พระจาหานวลดาหมาพยกซ้ำ
Å, tror du det?
หยา
Nei, alle opptatt. Jeg skal ikke filme det, da.
บุญ ฟิล์มเลมันมีนวะเตอ
Å ja.
ไม่เสร็จเสร็จแล้วยังจ้ะ
สมลิเออ มาลีเบิง
น้อยอย่างน้อย
พ่อกับแม่ทำอย่างนี้ไหมมาลีน้อย
แอบทำอะไรกันตรงนั้นน่ะ
อืมเห็นไหมน้ำหวานไม่ใช่ผัวเดินมาหาเมียเด้ มีแต่เมียได้เดินไปจุ๊บน่ะ เวลาคนไทยเจอกันเราก็จะแบบว่าปิดเสียงไว้แบบบ่อยมากนะเนาะเอาเสียงเราพากเองจ้าเพราะอะไรไม่รู้จ้าชานมเย็นแล้วก็ไข่มุกไม่ได้รวมกันนะจ้ะไข่มุกอยู่ข้างๆอันนี้พี่แนะจ้ะคารูคารูลีนา ลูกสาวคนโตของอ่า แม่น้อยจ้าสาวมุกดาหารอันนี้ก็กินไปคุยไปจ้ะนินทาคนแม่มากก็ตัดเสียงออกอันนี้แกงหน่อยไม่ดองที่เรียกหม้อเล็กมันไม่พอจ้ะพี่น้องเลยเปลี่ยนเป็นหม้อใหญ่ แกงมันไม่สมจ้ะอันนี้น้ำยาขนมจีนน้ำยาข้าวปุ้นจ้ะ จัดง่ายๆเบาๆเอ่อวันนี้ไม่ได้มีอะไรมากมายจัดวันเกิดให้เอ็มม่าง่ายๆจ้ะเพราะว่ามีแต่หมู่คนไทยเนาะ ส่วนไอเอน่ะก็ลืมไปพี่น้องเออสาวระยองฮีน่ะกลับเมืองไทยชวนมาอยู่แต่เขาไม่ได้มาเขากลับเมืองไทยจ้ะ
Kanskje jeg skal ha på meg linser i stedet for briller.
เต้นให้เบิ่งแหน่ออย
Det regner.
Jeg glemte.
Skal vi.
กล้องนึง What is space me อย่ามันจะมีมัดมาถามเที่ยวละสัน เออ อัน
Annan bahasa.
เออแม่ก็จังสิก็ได้
Bahasa.
เออทั้งหลังแล้วออยสิไปส่งอันพ่อจ้ะเพราะว่าคุณสามันจะไปงานงานเลี้ยงของโรงงานเพลิน ของโรงงานคุณสาแต่ว่าเขาจะ เขาจะกินเลี้ยงกันโน้นทางนี้จ้ะที่ทำงานทางนี้แต่จะไปกินเลี้ยงก็คือเช่าเช่าสถานที่ที่ว่าเอ็มม่าเช่าเช่าจัดวันเกิดเมื่อวานนี้แหละจ้ะพี่น้องวันนี้คุณสาจะดื่มก็เลยให้ลูกสาวไปส่งแล้วก็ไปรับงานเขาเริ่มห้าโมงแต่คุณสาว่าฉันจะไปหกโมงว่าสั้นอืมแล้วแล้วเลิกเลิกเที่ยงคืนหรือตีสองนี่แหละดอกไม้พี่น้องซื้อมาเดือนกว่าละสวยมากใส่ปุ๋ยรดน้ำตลอดยังอยู่ในกระถางแต่สวยมากยังไม่มีเวลาปลูกสตรอเบอรี่ก็ยังไม่มีเวลาปลูก สามมุกดาหารคนสวยทำลอดช่องสิงคโปร์มาจ้า
ก็ไม่ให้ทำให้มันเสร็จก่อนเนาะจะได้สีสันน่ากิน
อืม แล้วค่อยถ่ายใหม่แล้วก็มีสีกอ่าทุเรียนอีสานจ้าไม่รู้ล้างมือหรือยังเห็นไปเข้าห้องน้ำเมื่อกี้เนี้ย
ไม่ ยังไม่ได้ล้างเลย
อืมไม่เป็นไรมันจึงนัวแล้วก็ลูก ลูกตาล แล้วก็บักพร้าวอ่อนเอาเถอะฉันมีอีกอยู่เด้อันอันนี้ใส่ให้เบิดเลยเดี๋ยวเดี๋ยว
ได้
อันงวดงวดก่อนซื้อมาไว้ว่าสิเฮ็ดได้ไหม แต่ว่าอันนั้นบ่ใส่ดอกอัน อันนี้เฉาก๊วย <coughs> รอตัด <coughs> ตัดสวยๆก่อน อันนี้ลูกตาลกับขนุน ส่วนอันนี้มะพร้าวจ้ะจะใส่เป็นรวมมิตร ส่วนอันนี้ก็ ลูกตาลหั่นแล้วอย่างเดียวอันนี้ ขนุนอย่างเดียวจ้ะ จะมารวมกับอันนี้ ส่วนไอ้น้อยทำลอดช่องสิงคโปร์มาให้พี่น้องอร่อยมากเหนียวหนึบ เอมม่าครบ สิบเอ็ด ปีตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด พฤษภาเนาะ แต่ก็คือจัดกับเพื่อน จัดกับครอบครัว แล้วก็จัดกับจัดกับคนไทยด้วยจ้ะ
เพลงฝรั่งหรือเพลงเพลงเพลง Happy Birthday หรือเพลง Norsk
บิลิเกนซัน
เพลงน็อตเนาะ
ฮะ
อืม
เอเลียนะ Norsk
น็อตลูก
Gratulerer med dagen เหรอ
Gratulerer med dagen ใช่ไหม ถ้าแม่นับหนึ่งสองสามแล้วสตาร์ทเลยนะ ดัง ๆ ด้วยหนึ่งสองสาม
ค่ะ
Gratulerer med dagen
Gratulerer
Med dagen Gratulerer kjære Emma. Gratulerer med dagen.
เย
สนุก สนุก้คนที่ว่ากูคือหลาน
เป่าเค้กกันเสร็จแล้วก็มาให้ของขวัญจากพี่น้องก็ทำเหมือนที่งานที่เอม่าเช่า เช่าสถานที่ก็คือเอาขวด เอาขวดมาหมุนขวดอะไรก็ได้จากพี่น้องหมุนแล้วทีนี้พอขวดมันชี้ไปถึงใครก็ให้คนนั้นเปิดนั่นแหละตอนนี้ได้ของเอลีน่าจากของเอลีน่าก่อนเหมือนที่บอกนั่นแหละว่าเอลีน่าไม่ได้มา อ่า แต่ว่าแม่ของเอลีน่าน้องเล็กน่ะก็คือฝากพี่แคทใส่ซองมาให้จ้ะใส่ซองเอาเงินให้จ้ะ เนี่ยเอม่าก็จะได้เงินแล้วจ้ะ ใครเหรอเป็นเอลีน่ามาดูนี่ไงจ้าเอลีน่าน่ะคนสวยสาวสระแก้วจ้านี่แหละเอลีน่าจ้าแล้วก็อันนี้ก็เป็นของพี่หวานของพี่หวานได้ขนมทาโร่ที่เอม่าชอบมากทาโร่ อ่าทาโร่สีแดงรสเผ็ดนะจ๊ะแล้วก็ได้ตังจ้า อืมอันนี้แล้วก็ได้ที่เป่าด้วยจ้ะเป่าปิ๊บปิ๊บด้วยสีเหลืองสีแดงตรงนั้นนะคู่หลาตรงนั้นลูกถ้าจะกิน
คู่ละ
เออเอม่า หมุนต่อไปจ้ะอ่าทีนี้ของอีเลียนาของอีเลียนานี่อ่า <laughs> โอ้ยเอากล้องเอาก้นมาบังกล้องของเออีเลียนาเนี่ยก็คือป้าน้อยซื้อรองเท้าฟีล่าให้เอมม่าแต่ว่าเป็นคู่ใหญ่เกินสามเก้าไอ้น้อยเพิ่นนึกว่าเป็นซื้อสามแปดเออก็ต้องรออีกสองปีพุ่นเลยน้องพี่น้องรออีกสองสามปีเอมม่าจะใส่ได้จ้ะเอมม่ามักหลายเอมม่าชอบมากแม่เพิ่นว่ามักสีดำน้ำ ฝรั่งก็บ่มีอย่างพี่น้องมีแต่สีดำสีขาวนี่แหละนี่นะเพิ่นเอาโชว์โชว์พี่น้ำหวาน เออเพิ่นว่าเพิ่นมักเพิ่นว่า นั่นล่ะ อันนี้ก็ถึงตาใครเออีเลียนาหมุนเพราะว่าเมื่อกี้เปิดของขวัญอีเลียนาไปแล้ว อ่ายังไม่ตรงเลยตรงเอลีนาต้องอีตรงอีเลียนาต้องเปิดใหม่เออหมุนใหม่อันนี้ก็ตรงเอม่าไม่ได้ค่ะหมุนใหม่อ้าวหมุนอีกมะลิน้อยก็รออยู่ว่าเมื่อไหร่จะหมุนถึง <laughs> อยากให้ถึงมะลิน้อยแหละมะลิน้อยแล้วมะลิน้อยนี่ให้พี่เอมม่าแล้วค่ะ อันนี้พี่ออยบอกให้เอมม่าขอบคุณป้าน้อยของขวัญรองเท้ามากินเออเอมม่าก็ขอบคุณป้าน้อยแล้ว มาเปิดของมะลิน้อยเอ๊มะลิน้อยก็ได้ขนมจ้าได้ขนมช็อกโกแลตแล้วก็ได้ตังเหมือนกัน อืมเอมม่าก็จะไปเข้า อันนี้ให้พี่ออยถ่ายให้ก็ตกลงสรุปไม่รู้ว่าได้ตังค์เท่าไหร่แต่ว่า ไอออนก็วิบตังมาให้ไอออนลูกแฝดนะพี่น้องที่อยู่ในเมืองที่ชื่อว่าอะไรนะลูกสาวอลิสากับวรรณสานั่นแหละไอออนก็วิบมาให้สี่ร้อยคนแม่เอมม่าก็เอาก็เอาให้เอมม่าไปเข้าแบงค์โอ้ยเป็นอย่างน้องสาวๆพักกันโชว์เต้นอย่างน้องบัตรนี้เนาะ
อ๋อถ่ายได้ถ่ายได้
อืม เออกลับ กลับบ้านแล้วฟิลิปปาน่ะ กับแม่กับพี่แน่ค่ะ ขอบคุณเช่นกันค่ะอุ้ยน่ะเอ้ยมันยางแหม <laughs> บายบายยายเข็มหน่อย บายบายยายเข็มหน่อยโอ้ยบายบายมั่วมั่ว <laughs> ไปขึ้นรถมาหนาว โอ้โอ้
กินเลย
เสียบหลายแล้วสู
ตอนนั้นว่าอยากเป็นผู้สาว
เอามารีเอาสตรอเบอรี่เหรอ เอฟอร่อยว่ะสันเอม่าพันมากแต่ช็อกโกแลต
อร่อย
อืม
Jeg må ikke sjø vent da.
ชอบยังไม่เห็นเอาเลย
บอกคือพอมึงอีกแล้ว อันนี้ก็ซอบอันนั้นก็ซอบกูบ่ทู่ก็ซอบแต่ว่าไปงานจักเทื่อซอบ
ชอบ ชอบน้อย อืม
Mamma, kan du holde den?
เออมันถือมันถือมันก็ตักยาก
หืม
ลำบากเนาะ
Ikke helt.
Hold den!
โอ้ยก็ยังให้แม่สุกับไม่หามองเสียบบ่ได้เตี่ย
Ikke helt, Jasmin.
เลียนี่ของใครของเลียเหรอ
Ja, min.
อืมอยากกินน้อยยะมินว่าซั่น
Åh, men
อืม
เอา แก้วนี่ แก้วกูตัวนี่โอ้
ยักแล้วบ่รู้
ร้อยมึงดู
รับผิดชอบอีก
ของพี่อ้วนของพี่แนะ
ของพี่เน่แฮปปี้ดี
ร้อย Hvor er Karoline?
กลับแล้ว
ฮะ
ทั้งชาทั้งไอติม
จ้ะ ทั้งเค้กด้วย
สามอย่างพร้อมกัน
สิบ่อยากนอนติมื้อนี้สิบ่อยากนอนนี่ติมื้อนี้เค้กหลาย
Vi skal også ha litt
น้ำชาก็มี
vanilje òg, OK? Ja. Jeg liker det så veldig godt sjokolade.
ว้ากูว่ามากินเลยอันนี้อันดำๆเนี่ย
Bro, du sa jo akkurat uh,
ฮะ ไข่มุกติ
sjokolade er ditt favorittflavor.
อีหาร้อนมึงไม่ขึ้นหรือไงนะ
Hæ? Ja.
กูไม่ชอบกิน
Jeg bare Sjokolade er mitt
พี่เนมันเอามาเทใส่
favoritt. Og sånn. Min òg! Bro. I dag? Ja, i stad.
กูไปฟันเหยียมวันนั้นเหนื่อย เหนื่อยมันแดดเนาะ
Sånn tre minutter siden. Skal
กูลืมคิดว่าที่นี่นอร์เวย์กูก็ไปสั่งเลย กาแฟเย็นหนึ่งแก้ว
สรุปคุณสาน่ะ เลิกเลิกเที่ยงคืนนะจ๊ะพี่น้อง แต่ว่ารถบัสของที่โรงงานเขาเช่ามาเขามาส่งทุกคนเลยสรุปน้องออยก็ไม่ต้องไปรับพ่อ กลับมาเที่ยงเที่ยงคืนยี่สิบงานเขาเลิกเที่ยงคืนเนาะไม่เลิกตีสองกลับมาถึงบ้านเที่ยงคืนยี่สิบแม่มากระแซวคุณสาอยู่โอ้เธอยางฮอดงานบ่ว่าซั่นเธอยางตุ่งบ่เพิ่นเลยหัวขวนก็จะพูดพูดเยอะหน่อยคืนนั้นคุณสาเพราะว่าเมานะพี่น้องตั้งแต่แต่งงานกันมาสิบกว่าปีนี่เพิ่งเห็นคุณสาเมาหนักก็คือวันที่แต่งงานกับแม่เอมม่าที่เมืองไทยนั่นแหละพี่น้องวันที่แต่งงานกับแม่เอมม่าครั้งแรกแล้วก็เห็นเมื่อคืนนี่แหละคืนคืนก่อนที่ว่านี่แหละคืนที่จัดงานนี่แหละ อืมเพิ่งเห็นเมาเมาหนักเลยน้อยๆเวลาไปไปงานไปเจอน่ะถ่ายแล้วมันก็ซูมมองน้อยๆอ่ะถ่ายรูปลูกกับมาซูมดูหน่อยแม่แก๊กก็คืออ่อนซ่อนลูกคือจะเฮาเจ้าคอยนี่ล่ะอืม อันนี้แม่ก็ไอ้มากก็กินไปแล้วก็นินทา นินทาคนไปด้วยจ้ะพี่น้องก็เลยต้องเอาเสียงเอาสวยไหมคะนะอุ้ยตุ้มหูก็สวยจ้ะตุ้มหูสีขาว คนก็สวย อืมคนนั้นนินทาคนพี่น้อง ต้องเอาเสียงออกด้วยจ้ะแคนเซิลเสียงเลยจ้า อ่านไม่ได้เลยจ้ะโลกรู้ ย่ามันเบ้าให้น้องไปจ้องมันจังไหน
แต่ถ้ามันดูเผินๆเนี่ยมันดูเหมือน
สวยใช่ไหม
เออ
ได้ไง
ไปจ้อง
เห็นบหลานว่าอีห่ามึงเอ้ยนะ ผู้ใหญ่พูดได้ลูกแต่เด็กพูดไม่ได้
ไผ่เปล่าเดี๋ยวนี้หามเงยพูดไม่ได้นะมากอกจี้หัวสูนะ
พูดซิมกันแล้วน้อยซิมกันแล้ว อืม
Men i stad i å gå inn fordi at det
แอบพี่เอเลนาใช้สายตาใส่มาพูดกับป้าเข็มสองคนเลย
Nei,
ไม่เป็นไร บอก
Jeg har bare ikke lyst inn.
ฮะ
ลืมนอน
ใครมาเหยียบไอ อ่าหอยแมงภู่ป้าเข็มเนี่ย
Irene.
อ่าอย่าทำมันกวาดยาก
Se, jeg klarer, jeg klarer ikke se.
นายมันมันมันเปียกแล้วถุงเท้าห้ามห้ามไปห้องเอมม่าแล้วนะถุงเท้าเปียกแล้วนะ ไปเล่นข้างล่างมาพี่น้องไปหาลักคีซิงซ่าใครเจ้าแหม
Possessed demon.
พู นซิงซ่านาบูเพื่อนบ้านอยู่พุ่น
Slow-mo.
มันเจ็บอยู่นะเอมม่ามันเจ็บอยู่นะลูกระวังโดนตาน้องนะ
Nei, det er slow-mo.
อืม
Det er slow-mo.
โดนตาน้องได้เข้าโรงพยาบาลนะ
Nei.
เบิ่ง เบิ่งสูตรมะลิน้อยพี่น้อง ชา
Wow.
ชาแนลผลเด้อผลนะชุดมะลินะชาเอ็มมะลิเห็นไหมนี่อืออ้า
Hvor var den? Gøy!
มัน มันจะโดนตากัน
Jeg må ned
เอ้ยนั่นนั่น ไม่เก่งจังมะลิน้อย
Ikke kan vi der, ja.
เออเดี๋ยวหนูก็พยายามหัดบ่อยๆไง
Emma, du må bare ta litt fart, og så
อืม
eh, prøv hvis du kjenner sånn.
นั่น
Ja, men det var ikke
ฟังเบิ่งน้องบอกนะ
Nei, det går
อันนี้มันต้องหัดตั้งแต่ มันต้องหัดตั้งแต่เด็กๆลูกหนูโตแล้วไงเลยไม่ค่อยถนัด ว้าว อืม เก่งน้อยมาก
Strak henda sånn, det går ikke an å dette ned. Det er sant. Det går faktisk ikke an. Hæ?
ครับ
Du har lov.
เรียนรู้ เห็นว่ารู้ว่ารู้อย่างอีหลีเนี่ยหน่อยรู้ เออรู้ที่อีเลียอีเลียอยากเอามาก็น้อยมันยังถามกันอยู่รู้เยอะว่าอีเลียอยากได้มันว่าโอ้ยก็เข็มกับบาลบเลยเนาะเลีย
เมื่ออื่นวันเสาร์ใช่ไหมเรียพอดีแหละพรุ่งนี้ไม่ได้ซื้อขนมก็
เออใช่
ป้าเข็มแล้วนะ
อืม
แล้วก็ได้ตังค์ที่จะไปซื้อก๋วยเตี๋ยวก็ไปใช้หนี้เขาตัวเองไปให้เขาซื้ออะไรอ่ะ ฝากอีอ้วนซื้อคอนฟิลหลอกฟิลเลอร์อ่ะ ขาดบ่ท่านมีเงินในเขาอยู่หัน
อืมเป็นไทยหลานบ่งามว่าซั่น
เธออันนี้เธอเอาหมูปลานิลทำบอก
เออ ตาคำมึงอยากให้คนคนเลยนะคนสวยคนคนทางล่างขึ้นทางเทิงนั่น
Gjør sånn foran. Gjør sånn foran.
เนี่ยเนี่ยมันเป็นสาวอีหลีเดน้อยเนาะพุ่นน่ะ แก้มแหม เออมันคือผู้ใดวะผู้น่ะน้อย ผู้น่ะ
อีล่าป้าเข็มหัวเราะอีล่าว่ะป้าเข็มว่าอีล่าสวยเหรอ
มันเฮ็ด อืมเนี่ยยูทูบนะเนี่ย เห็นไหมเนี่ยโอ้ยอย่าเป่าอย่ามาลำคาญ คุณไปเป่า เฮือนป้าน้อยคุณ
Og kommer til å blåse den der hele dagen.
นั่นมันอยากได้อันนั้นมึงไก่ใส่อันนั้นให้มันคนสวยกูมีแก้วแบบเอาไปชานมไข่มุกนะแก้วให้มันถือไปเนี่ย
เออมึง
พี่น้อง
มีมีมี
ว่าล่ะ
พี่น้องดูนะดูนะ
เอออะพี่น้อง
พี่น้อง
Emma? Ja? Jeg har et spørsmål jeg skal spørre
มะลิน้อยก็กลับไปแล้ว ตอนนี้เอมม่ากำลัง ตอนนี้อีเลียน่ะกำลังบรรทุกครับนอนมึงตะ
Isak, hva er det?
ตะบุบุบับบุบับ
Jeg skal skrive.
เอาแบงเอ้ยกินนี่เด้อ กิน พี่น้องพี่น้องไปเจ้าเบิงอีนี่มันเอาเค้กนะ นะเบิงคนงามเอาเค้กคุณนี่เนี่ยที่แบงเอ้ยอยู่เอมม่าเห็นสี่อีเลียน้อยหัวควร
Babuti.
บาปุจีเอาปลาเข็มว่าจะเอาแก้วมาให้หนูใส่ไอ้ชานมไข่มุก กินชานมไข่มุกก็เป็นอีเลียหนาพี่น้องเอ้ยมาไข่มุกพร้อม เอมม่ากินชานมกับบ่เป็นไข่มุกกับบ่เป็น
Hei, se her.
หาถุงหิ้วเอานะเธอ เบิ้งเบิ้ง
Mam, se hva jeg klarer.
อ่าเต้นให้เบิ้งนะ อืม อืมเบิ้งลูกครึ่งมาก อ่า ชานมไข่มุกค่ะมันบ่เลีย แซ่บบ่อีหละมักบ่ ชาแม่หนูนั่นแหละน้อยก็ยังว่ามื้อนั้นสิเฮ็ดวันเกิดอัน ครอบครัวน่ะแม่น้อย แม่จะเฮ็ดชาให้กิน โอ้ยช่วงนี้เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยตลอดเลยจ้ะพี่น้องเพราะว่าก็จัดงานวันเกิดเอมม่าเอมม่าก็ไปวันเกิดเพื่อนมั่งอย่างมันบ่เออแล้ววันนี้ก็มาจัดเขาถามว่าทำไมจัดงานวันเกิดลูกบ่อยจังส่วนมากคนนอร์เวย์เขาก็ทำอย่างนี้เนาะก็คือครอบครัวแม่เอมม่าไม่ใช่คนนอร์เวย์นะคนไทย อ่าแม่เอมม่าก็จะจัดงานให้เป็นครอบครัวคือญาติทางคุณสาญาติอะไรนี่มา แล้วก็จัดให้เอมม่ากับเพื่อนชั้นชั้นของเอมม่าแล้วก็จัดงานคนไทยก็คืองานลูกคนไทยกับแม่คนไทยมาวันเกิดเอมม่าก็เลยเป็นสามงานมันก็เลยเหนื่อยหน่อยนะจ๊ะแล้ววันนี้เอมม่าจะไปนอนกับอ่าเอมม่าจะไปนอนกับอีเลียนาแล้วก็เอมารีน้อยเพราะว่าไอ้น้อยก็ต้องไปไปรับมารีน้อยไปนอนได้จะสามคนแม่เอมม่าก็ว่าพอเพื่อนกลับแล้วจะปิดคลิปปิดอะไรแต่งตัวที่สวยแบบว่าใส่ชุดชุดที่สวยโชว์เหมือนเดิมเลยจะพี่น้อง ปิดคลิปแต่ว่าบ่ไหวเมื่อยแห้งพี่น้องพอหมูกลับแล้วก็คืออาบน้ำตั้งแต่ตอนเย็นนะเพื่อนกลับแล้วก็ไม่ได้อาบอีกก็คือเข้านอนเลยก็ไม่ได้ปิดคลิปเลยจ้ะพี่น้องในรายคลิปนี้ก็พ่อจำนี้แหละนะพี่น้องนะขอบคุณทุกผู้ทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปแม่อามาที่ที่เข้ามาชมจนจบเลยจ้ะเด้อจะจบคลิปในแบบประมาณนี้แหละจ้ะขอบคุณทุกท่านใจหลายๆเด้อจ้ะสวัสดีจ้ะบ๊ายบายเด้อจ้ามั่ว